ครับ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วัดเทพมงคลแห่งนี้ ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งภายในวัดของเราก็มีกิจกรรม มากมายหลายอย่าง เป็นต้นว่า หอวัฒนธรรมนิทัศน์ ที่อยู่ตรงหน้าของอาตมานี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตของชุมชน ของคนในอดีต จนถึงปัจจุบัน เพื่อ ให้ลูกหลานหรือเยาวชนคนรุ่นใหม่ เขาได้มาศึกษาเรียนรู้ ความเป็นมาความเป็นไป ของบรรพบุรุษของพวกเราเองอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นอกจากนั้นแล้วทางวัด ก็ยังมีกิจกรรม ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต ของพระสงฆ์สามเณร อุบาสกบาสิกาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง การบริโภคอาหารนะเพราะว่า ในปัจจุบันนี้เราก็รู้แล้วว่า คนในบ้านเมืองของเรานี่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอันเนื่องมาจากการบริโภคอาหาร นะ ที่ก่อให้เกิด เป็นพิษนะเพราะฉะนั้นเราจึง เน้นเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริม ว่า ญาติโยมบาสกบาสิกาทั้งหลาย จะ บริโภคอาหารหรือปรุงอาหารมาถวายพระเนี่ย เป็นอาหารอย่างไรถึงจะ ได้บุญได้กุศลมาก นะเป็นอาหารที่ปลอดโรคทำให้พระสงฆ์มีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ตามหลักในทางพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นการทำบุญ อันยวดยิ่งนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นอกจากนั้นแล้วกิจกรรม ของวัดถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวัน ก็มีการทำวัดสวดมนต์ ให้อุบาสกบาสิกาที่มาทำบุญ ก็ได้มีโอกาสฝึกฝนอบรมบ่มเพาะ ตนเองตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา และนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่าง ในวัดของเราก็มีศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์ เดี๋ยวนี้ก็มีเด็กอยู่ประมาณ200นะซึ่งตั้งมา ตั้งแต่ปี 2536 จนถึงปัจจุบันแล้วก็ยังมี โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดเทพมงคล ขณะนี้ก็มีเด็กนักเรียน อยู่ประมาณเกือบ800 คน ก็ถือว่าเป็น แหล่งเรียนรู้นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังเอาเด็กนักเรียน มาฝึก ทำกิจกรรมร่วมกับอุบาสกบาสิกาทุกเช้าโดยเฉพาะนักเรียนหญิงนักเรียนชาย พระภิกษุในวัดของเรานั้นก็เป็นครูเข้าไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรม เพื่อให้เด็กของเรานั้น นอกจากจะมีวิชามีความรู้แล้วก็ต้องให้เป็นคนดีด้วย ความดีนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เราจำเป็นจะต้องปลูกฝัง ให้กับลูกหลานเยาวชน เพราะปัญหา บ้านเมืองของเราที่มันเกิดขึ้นมานี่อาตมาก็คิดว่าก็เนื่องมาจากคนเรา หย่อนยานหรือขาดเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมนี่เอง ขอเจริญพร